สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ แน่นอนฮะข่าวการซื้อขายย้ายทีมของไคฮาแวร์ตซ์คาลิดูคูลิบาลีหรือคนอื่นๆเนี่ยยังมีเรียกว่าเยอะแยะมากมายยังไงก็ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึง ข่าวนะครับที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าครับพร้อมขับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดนะครับก็ใครสนใจสามารถสอบถามไปได้ครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับก็ใครที่ทำงานแล้วง่วงนะครับอยากจะสดชื่นก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ ข่าวที่น่าสนใจครับก็ไปว่ากันถึงเรื่องราวของ โรมันอับราโมวิชกันก่อนนะครับอดีตเจ้าของทีมเชลซีเดลี่เมลเนี่ยรายงานว่าอับราโมวิชเนี่ยต้องการเงินก้อนโตจำนวน 2.3 พันล้านปอนด์จากการขายเชลซีครับเพื่อนำไปให้ชาวรัสเซียที่ได้รับผลกระทบจากสงครามครับแต่ทางรัฐบาลอังกฤษแล้วก็คณะกรรมการกรรมาธิการของยุโรปเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ ในขณะที่มีการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยโรมันอับราโมวิช ต้องเซ็นยืนยันในการปล่อยเงินทุนจำนวนนั้นนะครับซึ่งจนตอนนี้เนี่ยอับราโมวิชเนี่ยปฏิเสธที่จะทำแบบนั้นเพราะเขาต้องการนำเงินดังกล่าวเนี่ยไปแบ่งให้กับทางรัสเซียและยูเครนนะครับก็ไม่แปลกใจนะฮะก็มันเป็นเงินของเขานะเขาก็เลยยังไม่เซ็นอนุมัติให้นะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานว่ามาริโซ โปเชตติโน่เนี่ยต้องการทำงานร่วมกับอาร์มันโด โบรยาในช่วงปรีซีซั่นโดยนักเตะพร้อมกลับมาแล้วครับหลังจากมีอาการบาดเจ็บ ระยะยาวนะครับก็น่าจะต้องลองดูก่อนนะว่าไหวไม่ไหวนะสำหรับทางอาร์มันโด โบรยานะครับซึ่งแหมผมก็หวังไว้เขาปั้นโบรยาเนี่ยให้เป็นเหมือนแฮร์รี่เคนนะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมจ่ายเงิน50ล้านปอนด์ขอซื้อเมสันเมาส์ในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากข้อเสนอแรก40ล้านปอนด์เนี่ยโดนปฏิเสธไปนะฮะมีข่าวสัปดาห์นี้50ล้านปอนด์นะครับ ขณะที่ The Athletic ครับบอกว่าเชลซียืนยันว่าเสนอสัญญาใหม่ให้กับเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่นักเตะเนี่ยอยู่ในการเจรจากับอัลอิติฮัดอยู่เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเคสของเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยดูแล้วนะฮะน่าจะ ย้ายไปเล่นในซาอุค่อนข้างแน่นะครับเพราะว่า ทางฝั่งของเชลซีไม่ใช่ว่าไม่เจรจาเรื่องต่อสัญญานะครับเจรจาแล้วแต่ว่าอาจจะช้าไม่ทันการแล้วนะครับ ขณะที่โรมาโน่เนี่ยก็รายงานบอกว่ากองเต้เนี่ยคาดว่า ได้ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยนะครับในส่วนกับทางทีมอัลอิติฮัดซึ่งจะมีการเรียกว่าประกาศในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าหลังจากที่มีการเปิดเผยรายละเอียดเมื่อ2สัปดาห์ก่อนข้อกำหนดมีการเปลี่ยนแปลงครับเนื่องจากสัญญาเนี่ยจะมีระยะเวลายาวนานกว่าที่คาดไว้ในตอนแรกนะครับ ขณะที่กาเซตตาเดโลสปอร์ตครับสื่อในอิตาลีรายงานว่าแฟนบอลกลุ่มอัลตร้านะครับของอินเตอร์มิลานเนี่ยออกมาขู่สโมสรว่าห้ามให้ทีมไหนเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับนิโคโลบาเลล่าเด็ดขาดนะครับหลังจาก มีข่าวว่าเชลซีและทีมอื่นๆเนี่ยสนใจนักเตะนะครับก็คือว่าแฟนบอลนี่รักบาเลล่ามากนะครับจะไม่ให้ย้ายว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนฝั่งของโรมาโน่ครับรายงานว่าเชลซีและแมนซิตี้เนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงในการซื้อขายโควาซิชแล้วนะครับโดยเหลือขั้นตอนตกลงราคาคาดว่ามันห่างกันไม่กี่ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ส่วนฝั่งของโรมาโน่เนี่ยก็รายงานอีกเพิ่มเติมบอกว่าคอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยได้รับความสนใจที่เป็นรูปธรรมจากเวสต์แฮมแล้วก็นิวคาสเซิลครับโดยกาลาเกอร์เนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับดีลของไคเซโดแต่เขาไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับไบรตันนะครับคือเชลซีก็อาจจะแนบไคเซโดแนบขออภัยกาลาเกอร์บวกกับเงินจำนวนหนึ่ง ไปให้กับไบรตันแต่ดูเหมือนไบรตันเนี่ย จะไม่เอา กาลาเกอร์เข้ามาอยู่ในดีลด้วยนะครับจริงๆแล้วนี่ไบรตันเนี่ยอยากได้เลวายโควิลมากกว่านะครับ ส่วนฝั่ง Sky Sport ในเยอรมนีครับรายงานว่าไคฮาเวสเนี่ยใกล้จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลแล้วนะครับตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับข้อเสนอสุดท้ายของอาร์เซนอลโดยคาดว่าดีลนี้เนี่ยจะมีมูลค่าอย่างน้อยประมาณ68ล้านปอนด์นะครับโอ้ถ้า68ล้านปอนด์นี่แฟนเชลซีบอกปล่อยได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนฝั่งของโรมาโน่ก็รายงานครับบอกว่าในช่วงหัวค่ำนะครับประมาณว่า ดีลของไคฮาเวสเนี่ย จะมีมูลค่าเกือบ60ล้านปอนด์นะครับจะเริ่มเจรจาหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติโดยคาดว่าดีลนี้เนี่ยจะเสร็จสิ้นภายในอีก10วันข้างหน้านะครับก็ข่าวของโรมาโน่ก็ชัดเจนมากขึ้นนะฮะแต่เขาบอกว่าค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ60ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ช่วงเรียกว่าสักประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งบ้านเรานะครับโรมาโน่ก็รายงานเรื่องไคฮาเวส เพิ่มเติมมาอีกครับบอกว่านะฮาเวสยืนยันอย่างชัดเจนอีกครั้งในเช้าวันนี้ครับตามเวลาท้องถิ่นนะฮะว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลจะมีการยื่นข้อเสนอใหม่อีกครั้งในไม่กี่วันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็แฟนเชลซีเตรียมตัวได้เลยฮะสำหรับไคฮาเวสดูทรงแล้วย้ายแน่นอนนะครับ ส่วน Sky Sport ในเยอรมนีก็รายงานว่าบาเยิร์นเนี่ยขยับตัวช้าเกินไปนะครับในดีลของไคฮาเวสเนื่องจากนักเตะเนี่ยกำลังจะไปอาร์เซนอลแล้วนะครับ ส่วน The Athletic ครับก็เพิ่งจะรายงานเรื่องของนิโคลัสแจ็กสันครับเขาบอกว่าเชลซี ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนิโคลัสแจ็กสันได้แล้วนะครับนักเตะเนี่ยนะครับมีค่าฉีกสัญญาที่ 29.8 ล้านปอนด์และพร้อมย้ายไปร่วมทีมเชลซีตอนนี้เหลือการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับ ส่วนฝั่งของ Daily Mail รายงานว่าแม้นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะกลับมาฟิตหลังจากได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในเดือนมกราคมครับแต่เชลซีเนี่ยดูเหมือนจะศึกษาประวัติทางการแพทย์หรือว่าเรื่องของร่างกายของเขาก่อนนะครับ ก่อนที่ จะมีการ ตกลงกับ BRL นะครับซึ่งล่าสุดนิโคลัสแจ็กสันก็ลงเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลในฟุตบอลคัพออฟเนชั่นในนัดที่เสมอเบนินนะครับซึ่งก็ทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับสำหรับนิโคลัสแจ็กสันนะครับส่วนฝั่งของสปอร์ตเนี่ยสื่อชื่อดังก็รายงานว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยพร้อมจะเซ็นสัญญา 5 ปีกับเชลซีหลังจากยอมรับเงื่อนไขส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งของฟุตเมอร์คาโต้ครับสื่อชื่อดังรายงานว่าหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของรัฐบาลซาอุเนี่ย กำลังอยู่ในลอนดอนครับเพื่อเจรจากับเชลซีโดยที่พวกเขาเนี่ยสนใจเมนดี้คูลิบาลีและซีเย็กนะครับชื่อทั้งหมดนี้มีโอกาสย้ายไปซาอุมากๆนะฮะ ส่วนฝั่งของ ฟุตเมอร์คาโต้ก็รายงานเพิ่มเติมว่าการเจรจา ในดีลของซีเย็กกับลีกซาอุเนี่ยนะฮะก็ก้าวหน้าไปมากนะครับโดยที่ซีเย็กเนี่ยโอกาสจะย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์นะครับเขาบอกว่าทางซีเย็กได้ค่าเหนื่อยประมาณ 12-13 ล้านยูโรต่อปีครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ซีเย็กได้กับเชลซีแค่6ล้านยูโรต่อปีนะครับพูดง่ายๆว่าโอ้โหได้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะสำหรับซีเย็กนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้ครับข่าวช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มตอนผมจัดรายการที่ FM 99 นะฮะมีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีความสนใจอย่างชัดเจนในตัวของโอโรเมโอลาเวียครับโดยทั้งสองสโมสร ทั้งสโมสรนะครับขออภัยและนักเตะเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีครับและมีการเจรจาแล้วครับอย่างไรก็ตามครับตอนนี้ยังต้องใช้เวลาเนื่องจากเชลซียังคงสนใจลาเวียครับขณะที่แมนยูไนเต็ดก็ชื่นชมในตัวของลาเวียเช่นกันแต่ยังไม่มีการเจรจาครับนอกจากนี้เนี่ยเงื่อนไขการซื้อคืนของแมนซิตี้กับลาเวียเนี่ยจะมีผลในปี 2024 นะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เชลซีที่สนใจนะฮะมีอาร์เซนอลเข้ามาแจมแล้วด้วยนะครับ ขณะที่ตุโต้เมอร์คาโต้ครับสื่อในอิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสเนี่ย นะฮะมีการเสนอให้เชลซีเนี่ยเพิ่มเซซาเรคาซาเดไว้ในดีลครับของดูซานวลาโฮวิชเพื่อลดค่าตัวที่ตั้งไว้ประมาณ 80-90 ล้านยูโรนะครับแหมดีลนี้นี่แฟนเชลซียั่วเลยครับแน่นอนคาซาเดในฟอร์มดีกับ U20 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้รวมคาซาเดในดีลวลาโฮวิชเนี่ยแฟนเชลซีไม่น่าเอานะฮะ ขณะที่เกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่าเอซีมิลานเนี่ยน่าจะติดต่อกับเชลซีในสัปดาห์หน้าเพื่อพยายามเซ็นสัญญากับคานี่ชุกวูเมกานะครับซึ่งน่าจะเป็นการยืมตัวนะครับ นอกจากนี้ครับมาเต้โมเรโตครับรายงานว่าคูลิบาลีเนี่ยใกล้ย้ายไปซาอุดิอาระเบียครับโดยอัลฮิลาลเนี่ยผลักดันดีลนี้และต้องการปิดดีลให้เร็วที่สุดส่วนคูลิบาลีเนี่ยไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุเช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งของฟาบิโซโรมาโน่ครับ รายงานเรื่องของลูกาคูครับอันนี้ไม่เอาด้วยครับบอกว่าลูกาคูเนี่ยได้รับข้อเสนอก้อนโตจากซาอุนะฮะแต่เจ้าตัวปฏิเสธครับเนื่องจากต้องการที่จะเล่นในฟุตบอลยุโรปต่อไปและเขาต้องการย้ายไปอินเตอร์มิลานแต่เชลซีปฏิเสธการยืมตัวนะครับก็คืออยากได้เงินสดอยากได้เป็น เรียกว่าการปล่อยแบบถาวรนะสำหรับโรเมลูลูคาคูนะครับ แล้วก็มีรายงานจากโรมาโน่ครับโอ้แกทวิตทั้งวันเลยฮะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงให้ความสนใจกาบี้เวก้าครับแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอครับโดยครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะโฟกัสและให้ความสำคัญไปที่เคฟเฟรนตูรามแล้วก็มานูโคเน่ขณะที่เชลซีเนี่ยรับทราบเงื่อนไขของกาบี้เวก้าแล้วนะครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาและจะมีการประชุมในอีกครั้งเพื่อหาข้อสรุปนะครับสังเกตดีๆนะฮะข่าวเรื่องของมิดฟิลด์เนี่ยจะวนเวียนกันอยู่ตรงนี้นะครับเคฟเฟนตูรามานูโคเน่ มอยเซสไคเซโดดีแคนไรส์โรเมโอลาเวียมันเป็นเหมือนเก้าอี้ดนตรีอย่างที่ผมเคยพูดในไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้นติดตามได้ครับไม่แน่ว่าพอ ดีแคนไรส์ค่าตัวแพงอาร์เซนอลสุดท้ายสู้ไม่ไหวเขาอาจจะมากระโดดหาโรเมโอลาเวียก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือข่าวที่นำมาฝากกันนะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับมาดูกันว่านักเตะคนแรกที่เชลซีจะเซ็นเข้ามาเนี่ยจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันหรือเปล่าแล้วก็นักเตะคนแรกที่จะปล่อยจากทีมจะเป็นโควาซิชหรือไคฮาแวร์ตซ์ทั้งหมดเนี่ยติดตามได้ใน Blues Today นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ